แล้วก็จนกระทั่งมาถึง เรื่องของการเผาทำลายงาช้างซึ่ง บินมิวนิกหรือแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยป้ายพวกนี้เขาจะ
สวัสดีครับ
ติด เหมือนกับ
ผมผมอยู่ในห้องผมอยู่ในห้องประชุมที่กระทรวง
เวลา เราลงเครื่องมา ต้อนรับเรา เรื่องที่สองเนี่ยที่อยากเล่าให้ฟังก็คือว่า เอ่อ เมื่อเมื่อไม่ได้แล้วก็ระเบียบเองของเราเองไปออกก็ มั่วๆอะไรเงี้ย <coughs> นี่รีบไปแก้ไขซะ เริ่มการประชุม ก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะที่มีส่วนร่วม ทางกรมอุทยานเองเนี่ยต้องเร่งประสานกับทางสถานทูตนะ ประสานกับทางสถานทูตแล้วก็ เอ่อเช่นเรื่องเราใช้ลิงเนี่ยเก็บมะพร้าว มันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นวิถีชีวิต และเป็นปัญหา คือขณะนี้ทางกลุ่ม Greenpeace แล้วก็ หลาย ตอนนี้กำลังจะโดนอีกเรื่องนึง คือ เอ่อผมอ่าน จากในระเบียบอะไรที่กรมออกเอง อำนาจเป็นของอธิบดี แต่ระเบียบก็ดันไปออกว่า ไม่ใช่สุรศักดิ์มาวานตั้งอยู่นะ